สวัสดีครับวันนี้ทุเรียนเป็นไงบ้างฟังมาคนเยอะมะ
มันถ้าเสาร์อาทิตย์จะเยอะ
คือข้อสงสัยมานานแล้วเลือกทุเรียนเลือกยังไง
แล้วแต่เราจะชอบกรอบนอกนุ่มใน
แล้วเราฟังเสียงยังไงเวลาเลือกมันป๊อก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 
มันจะหลวมหลวม
อ๋อหลวม
ถ้ามันแน่นนะมันจะดิบ
อ๋อ ถ้าเกิดเสียงแน่นๆนะคุณมันจะดิบใช่ไหม
ใช่
ตึบๆนะมันตึบๆเนี่ย
ใช่มันเนี่ย ใช้ได้ทั้งนั้นแหละเนี่ย เพราะว่ามันสุกแล้ว
อ๋อนี่คุณ
เนื้อจะแข็งหน่อย
ดูเนื้อนี่ เห็นไหมอุ้ยสียังสวยอยู่ขนาดนี้นะด้านหลังนั่นของแม่ไหม
ใช่ชะนี
อ๋อชนิดก็จะ 120ลูกนึงนี่กี่ประมาณกี่กิโล
120 ถ้าอันนี้ก็ประมาณโลละร้อยโลครึ่ง180 100กว่าบาทลูก100กว่าบาท
อ๋อคุณไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้อีกแล้วนี่ร้านแม่อารีรัตน์เลยนะฮะแล้วนอกจากทุเรียนนะฮะยังมีนี่ค่ะคุณอาเงาะ
เงาะโรงเรียน
โรงแรมอันนี้เงาะ
จันเหมือนกัน
จันเหมือนกันนี่ก็จัน
แต่เราอยู่โซนอะไรนะ
เราอยู่ท้ายเพชร <laughs> อ้าวจันกับเพชรติดกันใช่ไหม
เรียนแผนที่ที่ไหนมาวะ
อันนี้เราแม่แพ็คไว้ให้เรียบร้อยแล้วแกะไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่อันนี้เราขายเป็นขีด
อ๋อขายเป็นขีด
เราขายแค่ขีดละ50 บาท
เพราะเราแกะไว้ให้เรียบร้อยแล้วเรารู้ด้วยไงว่าลูกนึงจะมีกี่ภูกี่ภูอย่างเงี้ยมองไง
มันวิธีการมองอ๋อเนี่ยนะที่แบบมันเป็นร่องๆอะนะ
ลองภูนี่ไง นี่ ใช่เนี่ยภูมันเนี่ยหนึ่งภู
อ๋อมองที่มันเป็นร่องๆวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะที่ให้แม่มาให้ความรู้นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะมาอุดหนุนกันด้วยนะคะที่ท้ายเพชรนะตลาดยิ่งเจริญนะฮะตอนนี้กำลังคึกคักมากค่ะกับทุเรียนนะ